มื้อนี้นะครับผมน้องอาร์ตกะสีได้เซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับผม อันนี้เป็น น้ำพักน้ำแรงนะครับผมที่ได้ อ่าตั้งแต่มาอยู่โตเกียวมานะครับผมก็ได้ทำงานอ่าเก็บเงินนะครับผมก็อยากเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับผมตอบแทนนะครับให้เป็นขวัญถุงเดี๋ยวสิไป เซอร์ไพรส์ตอนนี้คุณพ่อกำลังกินข้าวอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผมก็เลยว่า เซอร์ไพรส์จักหน่อยหนึงนะครับผมเดี๋ยวเขาเขาไปดูปฏิกิริยากัน
อ่า มีแนว
มาให้
ว่า
มีแนวมาให้
อืมมันยัง อืม ปาดขอบใจมาก ปาด
อันนี้ตั้งใจที่ให้พ่อจะโดดแล้วแต่ บ่มีโอกาสได้กลับจักเทื่อ
อืม อืมขอบใจขอบใจ
ก็ได้ ตอบแทน ตอบแทนครับ
ขอบใจหลายๆ
หามัน
อืมยังงามเลย
มีอันนี้อีก
หาแต่ใส่
มีอีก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 
งาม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 เอาไม่อีกบอก ปาด ปาดขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเลย
มองตา
เจริญรุ่งเรืองเลย
เอาเอาเอาใส่นี่ก็ได้เนี่ย
โอ
ใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้
้
ใส่นี่ก็ได้ จะเอาอันพูดว่าแม่ดอกฟ้าความ
เออขอบใจมากขอบใจมากเออ
อันนี้ตั้งใจให้เพราะว่าเป็นเอ่อ
ของขวัญให้พ่อ
น้ำพักน้ำแรงที่ว่าอาจอยากซื้อให้พ่อแต่โดนแล้วอะไรก็เลยเป็นความฝันอีกค้วามฝันหนึ่งที่อยากอยากอยากให้
โอ
น้ำตา
โอ้
<laughs>
กวาด
อืมอืม
กวาดแม่ค่ะ
เอาลองใส่เบิ่งดู
ใส่พอแล้วนะ
อาใจพ่อ
ใส่ที่ด้วยเออ สินสั่นสิบ่ได้ไปเรียนเออสิบ่ได้ซื้อเสีย
โอ้สะอ่อนเลยเนาะ
ใส่จังไดเอาบ่เคย
ยาว
พอกำนัน
ใส่
ของหัวพอเลย
ไอ้เสือพอดีกับสวยพอดีได้พอกำนันอยู่เลย
ป้าโธ่เสื้อไผ่พอ นะ ค่าสิมีสันให้ลูกเรียนหนักจะได้ยากกว่านี้เนาะ
เอา
ลูกตาประจืดนะใส่เสียยากกว่านี้
อันนี้หลวงปู่ทวดที่ว่า
ใส่จี้ด้วย
ใส่สร้อยก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ใส่จี้
ขี่ถือไปก่อนนะ
อันนี้จี้อันนี้จี้ได้นี่
เอออันนี้บาทหนึง
อ่า
ของเฮีย
ดีเด้อ
อ่าขอบใจหลายๆเด้ออาเด้อจะเริ่มรู้เรื่องไหมลูก
ให้พ่อ
เริ่มละ
ว่าเอาว่าเอาว่า
ตั้งใจตั้งใจ
เอาให้ เอาให้แล้วจ้ะ
เก็บไปเด้อเก็บไป
เอาให้เอาให้สาวนั่นเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับผมวันนี้ก็เป็นภารกิจเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับผมเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับขอบคุณแม่ๆที่คอย support อาร์ตโดยตลอดนะครับผมเด้อขอบคุณที่เอ็นดูเด็กน้อยคนนี้นะครับผมกับที่สัญญาว่าที่พัฒนาตัวเองตลอดนะครับผมบ่ให้แม่ๆผิดหวังบ่ให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ